สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีเลยค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้ขนมปังนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนผสมของขนมปังกันก่อนค่ะ นมสดเย็น 180 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าเย็น 100 กรัมค่ะ เทผสมกันลงไปนะคะ และนี่ก็เป็นไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ ใช้เบอร์ไหนก็ได้ค่ะ เทผสมกับของเหลวไว้เลยนะคะ และนี่เป็นแป้งขนมปัง 500 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัมนะคะ ในนี้จะมีเกลืออยู่ 1/3 ช้อนชาค่ะ และจะมียีสต์อีก 8 กรัมค่ะ เราจะรวมของแห้งทั้งหมดไว้ด้วยกันนะคะ ส่วนเนยที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นเนยเค็มเย็นค่ะ วันนี้เราจะหั่นเต๋าเล็กๆแบบนี้ไว้นะคะ เพื่อจะได้นวดเข้ากับแป้งได้ง่ายๆค่ะ มาถึงขั้นตอนการนวดหรือว่าขั้นตอนการผสมนะคะ คนของแห้งให้เข้ากันก่อนค่ะ พอของแห้งเข้ากันดีแล้ว เราก็ค่อยๆทยอยเทของเหลวลงไปแบบนี้นะคะ ในของเหลวนี้ก็จะมีนมและก็น้ำเปล่าไข่ไก่นะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ ให้สังเกตดูแป้งนะคะ อย่าให้แฉะเกินไปค่ะ เพราะความชื้นของแป้งแต่ละถุงก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อาจจะใช้น้ำถึงที่ให้ไว้หรือว่าไม่ถึงก็ได้ค่ะ อาจจะขาดนิดๆหน่อยๆนะคะ นวดพอแป้งจับตัวเป็นก้อนและใส่เนยลงไปเลยค่ะ ของพี่จะปิดฝานวดประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ก็จะได้แป้งเหนียวนุ่มเป็นฟิล์มแบบนี้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ลองขึงดูค่ะ ถ้าเป็นฟิล์มบางๆก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ตอนนี้ก็นำออกมาจากเครื่องนวดนะคะ เราก็จะมาคลึงแป้งหรือว่ากดแป้งเพื่อไล่อากาศออกนิดหน่อยค่ะ เวลาคลึงก็ม้วนเข้าด้านในแบบนี้นะคะ ให้ผิวด้านบนตึงๆค่ะ ทำเป็นรูปกลมๆนะคะ แล้วก็กดให้แบนนิดนึงค่ะ ตัดขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ของพี่จะตัดขนาดก้อนละ 130 กรัมค่ะ สำหรับเพื่อนๆเอาแล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะเท่ากันไหมให้ชั่งก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดค่ะ พอตัดแป้งได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วคลึงเป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ ปิดพักไว้ 10 นาทีนะคะ ของพี่ทำได้ทั้งหมด 8 ก้อนค่ะ ในระหว่างที่พักแป้ง 10 นาทีเราก็มาเตรียมส่วนของไส้กันเลยค่ะ จะมีมะพร้าวอ่อนหั่นชิ้นนะคะ 1 กิโลกรัมค่ะ มาการีน 120 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย 175-200 กรัมค่ะ เกลือป่น 1/3 ช้อนชานะคะ รวมกันอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องนวดนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ไส้ของเราเป็นน้ำเยอะนั่นเองค่ะ ในส่วนของมาการีนนะคะ ค่อยๆบีบให้เป็นก้อนเล็กๆค่ะเวลาเราตักไส้มาก็ตักมาการีนมาด้วยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ไส้เสร็จแล้วมาดูถาดฟอยล์อบกันค่ะ เบอร์ 4571 นะคะ แล้วก็จะเป็นถาดมัฟฟินค่ะ เป็นหลุมใหญ่แบบนี้นะคะ รองด้วยกระดาษไขค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ก็นำแป้งมารีดเพื่อห่อไส้กันได้เลยค่ะ วิธีรีดแป้งก็จะรีดให้ยาวเท่าที่จะรีดได้นะคะ สำหรับความหนาบางนี่แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ นี่นะคะ ของพี่ก็จะรีดได้ประมาณนี้ค่ะ ใส่ไส้มะพร้าวลงไปอย่าลืมตักมาการีนมาด้วยนะคะ ปริมาณของไส้นี้แล้วแต่ชอบเหมือนกันค่ะ ชิ้นแรกของพี่จะใส่เยอะๆนะคะ แล้วก็จะม้วนให้ดูค่ะ ในการม้วนไส้มะพร้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราใส่เยอะขนาดนี้ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ของการม้วนก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่สุกออกมาแล้วหน้าตาสวยงามน่าทานมากเลยค่ะยิ่งใส่ไส้เยอะนะคะ สุกออกมาแล้วเจอไส้มะพร้าวเน้นๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ พอม้วนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะแบ่งครึ่งให้เท่าๆกันแบบนี้ค่ะ ได้2ชิ้นนะคะ ใส่ลงไปในถาดฟอยล์ได้เลยค่ะ ในคลิปจะเน้นทำชิ้นใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่าต้องการใส่ไส้เยอะนั่นเองนะคะ ในถาดนี้ก็เลยใส่ได้แค่2ชิ้นแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วางพักไว้ค่ะ เดี๋ยวจะห่อให้เพื่อนๆดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้ก็จะใส่ไส้ประมาณกลางๆนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เผื่อใครอยากจะม้วนแบบง่ายๆนะคะ ก็ใส่ไส้ประมาณนี้ได้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าเราใส่ไส้ไม่เยอะแบบนี้ก็จะม้วนกันแบบง่ายๆค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะค่ะ เวลาม้วนอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่อบออกมาแล้วสวยทุกชิ้นค่ะ ม้วนเสร็จเรียบร้อยก็ตัดเป็น2ชิ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวชิ้นต่อๆไปพี่ก็จะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเหมือนเดิมค่ะ สำหรับชิ้นนี้ก็ทำให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองนะคะ ตัดมาตอนที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆไส้เน้นๆค่ะ ของพี่ก็จะมีห่อแบบเป็นก้อนแบบนี้นะคะ 2ก้อนค่ะ จะปิดพักไว้นะคะ ให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าค่ะ ประมาณ 45-60 นาทีนะคะ ตอนนี้ขึ้นฟูได้ตามที่เราต้องการแล้วอุ่นเตาไว้เลยค่ะ ใช้เป็นไฟบนล่างนะคะ 170 องศาค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะทานมก่อนนำเข้าเตาอบก็ได้นะคะ ของพี่ไม่ทาค่ะ เดี๋ยวจะทาเนยตอนที่อบสุกทีเดียวนะคะ จะใช้เวลาอบอยู่ที่ 35-40 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านค่ะ หรือสังเกตจากสีเอาก็ได้นะคะ พออบสุกเรียบร้อยนำออกจากเตาทาเนยทันทีเลยค่ะ หลังจากที่ทาเนยเสร็จเรียบร้อย ส่วนที่ใส่ถาดมัฟฟินนะคะ ก็ยกออกจากถาดได้เลยค่ะ ถ้าในถาดฟอยล์ไม่จำเป็นต้องออกนะคะ นี่ค่ะของพี่ก็ออกพักไว้แบบนี้นะคะ รอให้เย็นค่ะ มาดูส่วนที่เย็นพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สามารถเสิร์ฟแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครจะโรยไอซิ่งด้านบนผสมกับนมก็ดูตรงท้ายๆคลิปได้นะคะ พี่มีทำให้ดูท้ายคลิปค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็สามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะ ข้างในนุ่มๆ ไส้เน้นๆแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้นุ่มอร่อยมากนะคะ เพื่อนๆลองทำกันเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สามารถทำกินทำขายกันได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ